ราชกุมารนิโคลัสแห่งรัสเซีย ที่พระราชวัง
กรวดน้ำแบบล้านนาเป็นอาจารย์รวมตัวแสดงพลังสามัคคีครั้งนี้นะคะ สมาคม
เป็นอย่างยิ่งที่มีการจัดงานวันมัคคุเทศก์ไทย ประจำปี 2567 ในวันนี้ ขอกราบ ขอบพระคุณท่านนายอำเภอ เมืองจังหวัดเชียงใหม่ ท่านรอง องค์การรองนายกเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ แห่งองค์พระบิดามัคคุเทศก์ไทย พลเอกสมเด็จ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ผู้มีคุณูปการต่อ การประสิทธิ์ประสาทตำราวิชาการความรู้ด้านประวัติศาสตร์ โบราณคดี และองค์ความรู้หลากหลายให้กับมัคคุเทศก์มีการวางพานพุ่มพิธีสงฆ์และในภาคบ่ายเป็นการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ในบริเวณวัดสวนดอกพระอารามหลวงจังหวัดเชียงใหม่ ของพระองค์มีหลายด้านได้แก่ ด้านการเมืองการปกครอง ด้านการศึกษา ด้านประวัติศาสตร์ องค์การยูเนสโก และ
นอกจากจะเป็นบิดาแห่งมัคคุเทศก์แล้วเนี่ยนะครับ ก็ เป็น ปฐมเสนาบดีของกระทรวงมหาดไทย ครับ ก็ กระทรวงมหาดไทยนั้นสถาปนาขึ้นใน สมัยในหลวงรัชกาลที่ 5 กรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยเป็นน้องของท่านนะครับ ก็เป็นลูกภาษาแบบพวกเราง่ายๆเป็นลูกของในหลวงรัชกาลที่ 4 เหมือนกัน เป็นน้องของในหลวงรัชกาลที่ 5 และเป็นมือขวาของในหลวงรัชกาลที่ 5 นะครับเดินทางการเสด็จประพาสทราบดีว่าในหลวงรัชกาลที่ 5 นี่ท่านชอบเสด็จประพาสต้นทั้งทางบกทั้งทางน้ำนะครับ ถ้ากางเกงขาดก่อนรองเท้าก็แสดงว่านั่งมากนะ ที่บอกว่าเราเป็น อันดับที่ 1
ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศใด ด้วยพระปรีชาสามารถ ของ คณะทำงานในหลวงรัชกาลที่ 5 หนึ่งในผู้สำคัญองค์นั้นคือสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ รวย
วางพานพุ่มเป็นท่านแรกแล้ว จะเป็นชมรมมัคคุเทศก์ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส
สมาคมมัคคุเทศก์เชียงใหม่ท่านนายกสมาคม นางพิกุลเรืองชัยและคุณเสน่ห์ยอดแก้ว
ชมรมมัคคุเทศก์ภาษาญี่ปุ่น